สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ผมเซลล์ปรัช Honda นะครับ จากเพจโปรโมชั่น Online by ปรัชนะครับ มีลูกค้าหลายท่านถามเข้ามานะครับว่าแรงบิดกับแรงม้าคืออะไรนะครับ แล้วก็ต่างกันยังไง แล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ ว่าสองอย่างนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ในส่วนของแรงบิดนะครับ หรือว่า torque เนี่ย ก็คือจะใช้ตอนที่รถออกตัวนะครับ เร่งแซง หรือใช้กำลังในการฉุดลากรถคันอื่นนะครับ โดยแรงบิดเนี่ยจะใช้ช่วงของความเร็วที่ต่ำนะครับ หรือว่าในเรื่องของเกียร์ต่ำนะครับ พูดง่ายๆก็คือกำลังเครื่องยนต์ณตอนนั้นที่เราเหยียบคันเร่งแล้วรถสามารถพุ่งตามเท้าได้เลยนะครับ นั่นคือแรงบิดนะครับ ยกตัวอย่างของ City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ ของเราเนี่ย แรงบิดจะอยู่ตั้งแต่ สองพัน รอบนะครับ ไปจนถึง สี่พัน รอบนะครับ ก็คือจะลากยาวเลย เพราะฉะนั้นในช่วง สองพัน รอบหรือ สี่พัน รอบเนี่ย ในขณะที่ลูกค้าเหยียบคันเร่งเนี่ย รถเนี่ยก็คือจะพุ่งตามเท้าไปเลย ก็คือจะมีกำลังสูงสุดนะครับ โดยรถเนี่ยเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ รอบเครื่องยนต์เนี่ยก็จะขึ้นไปประมาณพันนิดๆนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ก็จะขึ้นในพันนิดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ยกตัวอย่างรถซิตี้ของเราเนี่ย จริงๆแค่สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเราเหยียบคันเร่งเนี่ย รถเนี่ยสามารถมีกำลังได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอรอบอย่างที่เราได้ยินนะครับนะครับ เพราะแรงบิดต่อเนื่องนะครับ เป็น flat torque ที่เขาเรียกนะครับ ต่อไปในส่วนของแรงม้า แรงม้าจะใช้ตอนที่ลูกค้าขับขับทางไกลครับลูกค้า ขับทางไกลก็จะใช้ความเร็วสูงนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นแรงม้าของ Honda City Turbo ของเราจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบนะครับ ก็คือตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้คือจุดที่แรงม้าสูงสุดนะครับของรถคันนี้นะครับ สมมุติว่าลูกค้าขับไปด้วยความเร็วสูงหรือขับทางไกลนะครับ แล้วเข็มรอบเนี่ยขึ้นมาจนถึง ห้าพันห้าร้อย รอบเนี่ย แสดงว่าตรงจุดนี้คือจุดที่แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุดนะครับ ก็คือตรงนี้ แต่ถ้ายังไม่ถึงก็คือยังไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ ก็คือถ้าน้อยกว่า ห้าพันห้าร้อย รอบนะครับ แต่ถ้าเกินเข้ามาก็คือเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบสำหรับรถ Honda City นะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความรู้กับแรงบิดกับแรงม้าว่าใช้งานต่างกันยังไงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีข้อสงสัยกับการใช้งานของรถยนต์ Honda นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ นะครับของโปรโมชั่น Honda Online by ปรัชได้เลยนะครับ ก็ ทางผมจะทำคลิปตอบหรือ อาจจะแจ้งตอบไปส่วนตัวทาง Inbox นะครับ ยังไงก็หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อ ปรัช Honda ได้โดยตรงนะครับ ยังไงขอบพระคุณมากๆนะครับ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ Honda นะครับ สามารถสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้ทุกรุ่นเลยนะครับ มาทาง Inbox Page ของเราได้เลยนะครับ ยังไงปรัช Honda ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ